ป้าดาวจะมาคั่วหน่อส้มเจ้า หน่อส้มกะละมังเนาะ ใบโหระพานอกน้ำ ต้นหอม พริก ตำเรียบร้อยละ ใส่หมูสามจั้นก็มี หมูเนื้อแดงก็มีเจ้า คั่วหน่อส้มเจ้า คั่วแบบบ้านๆ เมืองๆ เฮานี่แหละเนาะ เครื่องปรุงอยู่ในครัวเจ้า ไปเจ้า เฮาไปทำกั๋นเนาะ ต้มหน่อเหียเนาะเจ้า ใส่น้ำมันไปเจ้า คั่วหน่อ คั่วหน่อเจ้า คั่วหน่อไม้ส้มเนาะ มันก็ทำคล้ายๆ หมกหม้อนั่นแหละเจ้า เหมือนกั๋นนั่นแหละ แต่ป้าดาวใส่กระเทียม คั่วกระเทียมเนาะ มันจะได้หอม ใส่หมูเยอะๆ เจ้า หน่อไม้นี่นะ ใส่หมูเยอะๆ สูตรป้าดาวบ่ใส่น้ำยานางนะเจ้า ข้าวเบื่อก็บ่ใส่เจ้า ก็เดี๋ยวเอาหื้อคนญี่ปุ่นเปิ้นกิ๋นดูนะ มาใส่น้ำดำขึ้น มาใส่ข้าวเบื่อเหนียวติ้วๆ คงบ่กิ๋นก้าเนาะ ตี้ป้าดาวใส่น้ำมันนักหน้อยเพราะหยัง หมูนี่มันเป๋นหมูเนื้อแดงเยอะเจ้า ติดมันประมาณสักกำนึ่งนี่แหละ หอมหอม เพราะว่าได้ใส่กระเทียมเนาะ โอ้ คั่วสุกแล้วแหละเจ้า ถ้ามันอันเยอะนะเจ้า ถ้ามันเย็นเฮาเก็บไว้ใส่ถุงใส่ช่องฟรีซไว้เจ้า อยากกิ๋นยามใดก็ออกมากิ๋น บ่ต้องมาคั่วทุกวันเจ้า พริกเจ้า พริก ป้าดาวเอาใส่พริก พริกใส่ทีหลังเจ้า จะใส่บ่เยอะเจ้า กั๋วคนในบ้านกิ๋นบ่ได้เนาะ มันเผ็ด น้ำมันตี้ใส่บ่เยอะนะเจ้า หน่อกระทะเนาะ เพราะว่าหน่อมันเยอะอีกอะ หน่อเป๋นกะละมังเนาะ โอ้ หมูเยอะขนาดนี้นะเนี่ย ปอๆ กับหน่อหมู ก็ใส่น้ำปลาร้านิดนึ่งเจ้า พอละเจ้า ใส่เยอะก่อนจะเหม็น ซีอิ๊วขาวเจ้า ผงปรุงรสเจ้า เกลือ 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 ทีนี้ก็ต้นหอมเจ้า ต้นหอมนี่ป้าดาวใส่แค่นี้แหละ ถ้วยก่อนแล้วเนาะ ทำหลายๆ สูตรเจ้า ลองใส่คั่วกระเทียมกับหมู จะคั่วพริกตวยก็ได้ จะใส่ทีหลังก็ได้พริกนั่นนะ แล้วแต่ เหมาะนะเจ้า มันหอมกระเทียม กิ๋นข้าวลำแหมน้อยนึ่ง ทีนี้ก็ใบโหระพานอกน้ำเจ้า ต๋อนนี้โหระพาแมงลักนี่บ่มีเจ้า ของสดเนาะ เปิ้นก่ำลังปลูกกั๋นอยู่ ผงชูรสเจ้า ลูกโดดป้าดาวใส่เพียง 2 เม็ด ใส่เยอะเวลาเฮากิ๋นบ่หมดเจ้า เฮาต้องเอาทิ้ง เสียของเจ้า เมืองนอกนี่ พริกขี้หนูนี่นะ กิโล 400-500 บาทเจ้า จะว่าถูกๆ อย่างบ้านเฮานะเจ้า นี่ป้าดาวซื้อไว้อันต๋อนหน้าฮ้อนปี๋แล้วเนาะ เอาใส่ซองแข็งไว้ก่ะเจ้า ใส่ถุงสองสามจั้น ห่อแบนๆ เจ้า ใส่ซองแข็งไว้ เหมาะ มันก็สดอย่างเหมือนเดิมเจ้า คั่วหน่อไม้ส้ม หมกหน่อไม้ส้มกับหม้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ลำลำ ทำกั๋นดูเนาะ ทำหลายๆ สูตรเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ